ม่นเป็นอาหารสดเป็นอาหารสดนี่แหละย่ามันบูดมันเน่าก็เลยเอาไปคืนเขายังบ่ถึงเวลาบอกเขาเขาบอกว่าคืนบ่ได้ซื้อไปแล้วจ่ายเงินแล้วจำได้บ่ที่ที่บอกตอนนั้นว่า ที่เจ๊เก๋บอกว่าที่มีหลายคู่แท้ก็เลยบอกว่า แม่นแต่ว่าก็มี มีมั่นใจคู่หนึ่งที่สิออกน่ะจำได้บ่ที่มักอ่ะ
เอาท ซื้อเบอร์ท่องไว้เท่าไหร่แล้ว
หลายแล้ว
หลายแล้ว
ทั้งข้องทั้งลอตเตอรี่
เบอร์
เอง
คันออกชุดนี้สิได้หลายปานใดก่อ
รถแห่ถ้าออกล่างนี่สิได้สามเซนถ้าออกทั้งบนทั้งล่างก็ได้ห้าเซน
ห้าเซน
โอ้
โอ้
มีรถแห่พร้อม
รถแห่พอวันที่สิบเก้าพฤศจิกา
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮัลโหล มาดามสวีเดน
ได้ยินบ่เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลมาดาม
ได้ยินบ่แป๊บนึงรอแป๊บนึงแป๊บนึงได้ยินไป
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเพียงใดฝันดีไป
เบ้าเถอะ
มาดาม
ยังไงมาเอาโค้งสุดท้ายมาเห็นดอกมันเหยียบ
กูเก้าหั่นล่ะ
หืม
ตัวเก้าแล้ว
คือว่าคือว่าฝันคักแท้
โค้งสุดท้ายมาดามสวีเดนเด้อจ้ะ
ฝันว่าจังได
ปันเกี่ยวกับรถสองขึ้นแล้วสามหนึ่งหนึ่ง
ที่อั่นเมื่อ
อยู่สวีเดน
เมื่อนั้นที่ที่ว่าอั่น
สามหนึ่งหนึ่ง นั่นห่วยเลย
ที่ว่าไปซื้ออีหยังแล้วเขาบ่รับอีหยังก่อ
นี่
บ่รู้ว่าไปซื้อซื้อแล้ว แต่ว่าสิเอาคืนเขาว่าเขาบ่รับคืน
ในฝันน่ะแม่นบ่
แม่นเป็นอาหารสดเป็นอาหารสดนี่แหละย่ามันบูดมันเน่าก็เลยเอาไปคืนเขายังบ่ถึงเวลาบอกเขาเขาบอกว่าคืนบ่ได้ซื้อไปแล้วจ่ายเงินแล้ว อันนี้ฝันแต่ว่าคิดแล้ว
บัดนี้เลยคิดว่าเลขที่ซื้อไปแล้วน่ะมันถูกแล้วบ่
แม่นได้ฝันว่าได้ขับรถของฝันว่าขับรถไปชนเขาขับมาชน
รถทะเบียน
สามหนึ่งหนึ่ง
อืมรถรถทะเบียน311นั่นเนาะบัดนี้ที่ได้ยินว่าขอสิสิกลับไทยเลยมาขออั่นพรกับลูกกับลูกพ่อบ่
แม่นมันขึ้นก็ขออีกรอบหนึ่ง
ขอ
แต่เรามาย่ำบอกว่าถ้าถ้าแม่นก็ให้มาย่ำให้
ขอว่า บ้านนี้ฝันบ่
กับฝันว่าได้ขับรถไปใส่อีกคือจอนี่ล่ะ
อืม <coughs> ฝันรถคันเก่าหั่นบ่มาดาม
แม่น
ว้ายมันสิบ่ออกสิบเอ็ดกับสามหนึ่งนี่บ่ซั่น
แต่ว่าตัว
ก็แต่แต่ที่บอกก็ที่บอกแต่แรกแล้วเด้ว่ามาสามหนึ่งก็มาฝันเกี่ยวกับรถอีกสองสามรอบติด
ที่ที่อั่นได้ลอตเตอรี่ไว้หลายๆแล้วได้เบอร์ทองได้หยังไว้หลายๆแล้วนี่มีมีตัวใดแหน่
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งกับสามหนึ่ง
อืมเป็นเลขมากเลขชอบนะ
แม่น
แล้วอันที่ที่ฝันได้เลขน่ะฝันว่าจั่งใด
ใส่บูแล้วก็ย่างออกมามาพ่อยายนางยายน้อยตาสักเพิ่นถามมาเบิ่งเลขดูอยู่หน้ากระดานมีบ่ว่าซั่นเด้ก็เลยไปเบิ่งก็เลยว่ามีอยู่ก็เลยเข้าไปเอากระดาษที่เขียนวงกลมมาให้เพิ่นเอามาให้ยายน้อยยายนางกับตาสักเบิ่งในฝันน่ะ
เป็นเลขตัวใดบัดนี้
ศูนย์สามวงกลมไว้
อืม
สองสี่
ตามวงกลมแล้วก็ตัวหนึ่งกับสองสี่
แม่น
ฝันได้เลขสองตสองคู่
แม่นฝันได้เลขสองคู่
จัดไว้หลายไป
หลายแล้วเมื่อวานกันอีกเมื่อคืนนี่เด้
อืมขึ้นกับฝันเกี่ยวกับรถคือเก่าหั่นบ่
จ้ะ
มีแต่สองตัวบ่สามตัวบ่มีบ่
สามหนึ่งหนึ่งนั่นเด้คู่ก็มีสองคู่สามหนึ่งหนึ่งกับสี่ห้าสี่หลังจากนั้นก็ฝันก่อนที่ว่าสิฝันได้ขี่รถที่ว่า เอาเลขพ่อไปเสี่ยงไว้น่ะสี่ห้าน่ะก็ฝันว่า มีอหย่างกันกับที่แรกน่ะไอ้ย่าลูกไอ้นั่งมา
อืม
ขึ้นเดียวกันฝันสองรอบ
ฝันว่าไปนอนน้ำเพลิน
แม่นแล้วก็ก่อนสิแจ้งกับฝันกับมาคำพูดกัน
เออ
ก็เลยตีไปเป็นสี่หาสี่นั่นแหละที่ว่ามักน่ะ
โอ้ ที่ส่งมาให้น่ะ
เออ
แต่ว่าสามหนึ่งหนึ่งน่ะมันเป็นเลขทะเบียนรถ
แม่น
บ่คันคัน
ตามหนึ่งมักอยู่แล้ว ที่ว่าบอกตั้งแต่แรก
ต่องวด
หลังจากเลขออก
ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่เป็นตะถือบ่เป็นตะหมานบ่งวดนี่
สิบ่มานบ่มันสองรอบพุ่น
สองรอบตัวใดตัวสิให้ทุ่ม
ที่จึงที่จึงมากที่จึงมากจึงเน้นนะจึงมากหนึ่งหนึ่งกับหาสี่
มาดาม เออ
แล้วบัดนี้เอาคิดบางหนึ่งพี่แหม่มโทรมาหา พี่แหม่มกับฝัน
ฝัน
พี่แหม่มฝันเห็นแจง
โมอยู่อยู่สวีเดน
ฝันคือกันนี่แหละฝันว่าแจงมีอิหยังกันกับผู้ชายอีก
อืมบ่แม่นเลขอยู่แล้วบ่เนาะบัดนี้
ก็เลยเอ้าพี่แหม่มคือฝันคือแจงแต่ก็เลยว่าจังซี่แต่ว่าจังซื้อไปแล้วหาสี่กับหนึ่งหนึ่งสนอก เพราะว่าเพิ่นโทรมาบอกความฝันสู่ฟังเพิ่นเพิ่นฝันเห็นเพิ่นเลยโทรมาหา แต่เมื่อวานนี่กดซื้อเลขไว้แล้วตรงซื้อเลขน้ำกระเจ้าไว้แล้วสองเจ้าหาสี่กับหนึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาฝันมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อืม อ้าวสรุปสรุปด่วนโทรศัพท์จะหมดแบต
สามตัวกันสี่หาสี่
ตั้งเฮ็ดน้ำกินเลย
สี่ห้าสี่แล้ว
สี่หาสี่
กับสามหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งหนึ่ง
สี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่ง
เลขสามตัว แล้วก็เลขสองตัวกับที่มากับหาสี่กับหนึ่งหนึ่งแล้วก็ที่มาอีน่ะหาสี่กับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งกับศูนย์สามกับซื้อน้ำมากอยู่แต่ว่ามากบ่หลายซ้ำสองคู่นั่น
อืม
ที่จัดหนักไว้แล้วคือหาสี่กับหนึ่งหนึ่ง
แมนเพราะว่า มั่นใจ
มั่นใจมากชั่ว
จำได้บ่ที่ที่บอกตอนนั้นว่า ที่เจ๊เก๋บอกว่าที่มีหลายครูแถก็เลยบอกว่า แมนแต่ว่ากับมี มีมั่นใจครูหนึ่งที่สิออกน่ะจำได้บ่ที่มักอ่ะ
เอาท ซื้อเบอร์ท่องไว้เท่าไหร่แล้ว
หลายแล้ว
หลายแล้ว
ทั้งข้องทั้งลอตเตอรี่
เบอร์ใดหนักก็มูเรียกหยัง
หาซี่กับสามหนึ่งที่ซื้อไว้แต่แรก
เออ
แล้วก็มาเอาหนึ่งหนึ่งเพิ่มอีก
คันออกในอยู่นี่สิได้จักเสียน
โอ้บ่มันสี่หาเซนพุ่นบ่
สี่หาเสียนแมันบ่โอ้หนักเป็นหนักพี่น้อง
แต่มาซื้อไว้ทั้งบนทั้งล่างแหม
สามงวดติดแล้วเด้
แล้วก็เบิก แล้วก็เบิกกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อไว้หาสี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้เพิ่นอะสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล
สี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะแล้วก็
สี่ห้าสี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่ห้าห้าสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์สามสามศูนย์
คัน
เดี๋ยวแต่มัก แต่ว่ามักเจ้าของน่ะมักหาสี่กับหนึ่งหนึ่ง
คันออกในชุดนี้ คันออกชุดนี้สิได้หลายปันไดก่อ
กะสิเฮ็ดบุญหาตะมานรถแห่
เนอ
ถ้าออกล่างนี่สิได้สามเซนถ้าออกทั้งบนทั้งล่างก็ได้ห้าเซน
ห้าเซน
โอ้
โอ้
มีรถแห่พร้อม
รถแห่พอวันที่สิบเก้าพฤศจิกา
โอ้
อะตัวเลขมาป่ะเนี่ย
ก็